กูคือขยะ
กูคือขยะ พี่บอยมึงต้องไปแก้แค้นก่อน
โอเคแก้แค้น
ถ้ามึงตายมันคือ
อย่าเพิ่งออกเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้อะไร
เก็บไว้
ไม่ไหวแล้วพี่ผมไม่ไหวแล้วพี่ผมจริงๆแต่พี่ไม่ห้ามนะพี่เมื่อกี้เนี่ย
มันเหมือนขี้มูกนะมัน เล่นนานไปเดี๋ยวมันเบื่อเดี๋ยวมันเบื่อ
อุ้ย
โอ้เป็นเลียด
น็อกหนึ่งเจมส์น็อกหนึ่ง
ไอ้นักขยะ
เจมส์หลังหินหลังหิน
เกมโพ่
เอาบูม245ไม่มีปืนไม่มีปืน หลังหินไม่มีปืน
มันไม่ตายมันไม่ตาย โอ้เป็นเลียด มันมีกล่องเรื่องสอง โอ้ชิโน ขยะ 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 ขยะไม่รู้เลยพี่อยู่ตรงถังขยะขยะ